โอ้ฉันกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้
สวัสดีครับผมวันนี้พาทุกท่านมาดูที่สวยๆนะครับผมแปลงนี้ติดถนนสี่เลนตัดใหม่เส้น สามศูนย์หนึ่งเก้า นะครับมุกดาหารของเรานี่เองนะครับห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเพียง สาม กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นครับอุ้ยนะครับนาทีทั้งหมด หกไร่สามงานหน้าฉาก เจ็ดสิบ กว่าเมตรครับโอ้ไม่ธรรมดาท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับแนะนำแปลงนี้เลยนะครับโอ้ยนะครับห่างจากโรงงานน้ำตาลสาหเรืองเพียงแปดร้อยเมตรครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยมุกดาหารโอ้โหนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับแปลงนี้ก็ลองแวะมาชมกันก่อนนะครับสนนราคาอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมแปลงนี้อุ้ยสวยงามครับสวยงาม
บ่สวงเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขา บ่ว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ้มหากุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดน